ก่อนกูแต่งงานนะเว้ย กูแม่งอย่างเสือ อยากไปไหนก็ไปอยากกลับกี่โมงก็ได้ ไม่มีใครตามไม่มีใครโทรจิก หลังแต่งเท่านั้นแหละ จากเสือกลายเป็นแมวเลยมึง เดินผ่านเมียยังต้องก้มหน้า เดี๋ยวโดนเรียกใช้เฉย ของกูหนักกว่า เดี๋ยวนี้จะแวะร้านชำยังต้องพิมพ์ไลน์รายงาน กลับช้า 5 นาที เมียเตรียมสอบสวน สมัยก่อนเงินเดือนออกกูเป็นคนถือ เดี๋ยวนี้เงินเดือนออกปุ๊บ มือกูยังไม่ได้จับเงินมันเข้าบัญชีเมียเลย ของกูนี่โคตรเจ็บ เมื่อก่อนทะเลาะกันกูเสียงดัง เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันกูเงียบเพราะกูกลัว ถามหน่อยเถอะ พวกมึงรู้สึกปะหน้ามือกูกับหลังมือมันไม่ได้เปลี่ยน มันสลับชีวิตกันไปเลย แต่เอาจริงนะมึง ชีวิตแม่งเปลี่ยนก็จริง แต่กลับบ้านมามีข้าวกิน มีคนบ่น มีคนรอ กูก็โอเคว่ะ เออว่ะ ถึงเมียจะด่า แต่ถ้าอยู่คนเดียวแม่งเงียบเกิน กูคงนั่งคุยกับพัดลมไปแล้ว สรุปนะพวกมึง ชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้เปลี่ยนเราเป็นหลังมือ แต่มันเปลี่ยนให้เรารู้